ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้มาสอนติดตั้งกล่องเดินหอบด้วยงบ100 บาทที่สอนทำในคลิปก่อนนะครับผม ก็ตัวนั้นเลยตัวที่เราทำวันนั้นเลยนะครับที่มาทดสอบให้ดูวันนี้นะครับก็จะมาติดตั้งนะครับวิธีติดตั้งนะครับผมดูสายนะครับ สายทั้งหมดที่ต่อออกมา จากกล่องจะมีแค่2เส้นนี้นะครับ มาดูสายแรกสายที่จะไปต่อกับแบตนะครับก็คือสายที่ต่อมาจากสวิตช์ตัวนี้นะครับผม ดูเลยก็คือสายนี้นะครับ โอเคปลายสายจะมี2เส้นแบบนี้นะครับ สายขั้วบวกก็คือสายที่ต่อมาจากขาสวิตช์ตัวนี้นะครับ ส่วนขั้วลบก็คือ ขาที่ต่อกับรีเลย์5ขาตัวนี้นะครับให้เอาไปต่อกับแบตรถได้เลยนะครับสายคู่นี้นะครับผม โอเคแล้วก็จะเหลือสายอีกคู่หนึ่งนะครับที่มาจากรีเลย์5ขาตัวนี้นะครับ ก็คือจะไปต่อกับคอยนะครับปลายสายอีกตัวนี้ โอเคก็ปอกสายเรียบร้อยนะครับ2เส้นนี้แล้วก็มาดูตรงคอยรถนะครับทีนี้ ตรงคอยรถนะครับตัวนี้จะเป็นรถ110นะครับเป็นรถหัวฉีดนะครับผมจะมีปลั๊กคอย2ขั้วนะครับถ้าเป็นรถคาบูนะครับจะมีปลั๊กคอยแค่ ขั้วเดียวนะครับมีแค่ตัวเดียวตัวนี้นะครับถ้าเป็นรถหัวฉีดนะครับให้เลือกถอดสายที่เป็นขั้วหัวคอยสีเขียวนะครับ ก็ดึงขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนรถคาบูก็ดึงขึ้นได้เลยนะครับจะมีแค่ขั้วเดียวนะครับ โอเค จากนั้นนะครับนำปลายสายที่เราปอกไว้นะครับมาต่อใส่ได้เลย วิธีต่อนะครับ สายเส้นหนึ่งนะครับจะต่อเข้าที่คอยนะครับ และสายอีกเส้นหนึ่งต่อเข้าสายที่เราถอดออกมาจากคอยนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสายเส้นหนึ่งต่อเข้าที่คอยนะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะต่อเข้าที่ เนี่ยนะครับเป็นปลั๊กที่เราถอดออกมาจากคอยตรงนี้นะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะครับก็สามารถสตาร์ทรถแล้วก็เปิดสวิตช์ที่เราทำตัวนี้ไว้ได้เลยนะครับเปิดสวิตช์แล้วก็รถก็จะหอบเลยนะครับถ้ารถดับนะครับก็ให้ลองจูนคันเร่งขึ้นให้เครื่องเร่งขึ้นนะครับจูนให้รอบเครื่องมันเร่งขึ้นนะครับ โอเคถ้ายังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับทำแล้วได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์มาได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ